ทำเอาใจกลางกรุงเทพโซนเพลินจิต อโศก เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด สยามสแควร์ และสยามสแควร์วันแทบแตกกันเลยนะคะ กับกิจกรรม TOT Caravan Big Surprise สองพันสิบห้า ที่ได้ยกขบวน Promotion เน็ตแรงๆ สุดคุ้มจากบริการ ที โอ ที Fiber to You TOT hi-speed และ ที โอ ที สามจี ความคุ้มที่คุณห้ามพลาด
บริการ เอส ซี ที เอ็กซ์ เนี่ยนะครับก็เป็นบริการที่ Internet ยุคใหม่นะฮะเป็นบริการ Internet ความเร็วสูงนะฮะเพียงแต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยตั้งแต่ต้นทางจากชุมสายนะฮะจนถึงลูกค้าเลยเนี่ยจะเป็นสายไฟเบอร์ออปติกนะครับก็จะตอบสนอง ลูกค้าที่ชอบ บริโภคข้อมูลข่าวสารความเร็วสูงนะฮะวันนี้ ที โอ ที ให้บริการอยู่ในท้องตลาดนะครับก็อยู่ที่ระดับ ยี่สิบ เมกถึง หนึ่งร้อย เมกนะครับ
Moving forward to digital good life.
ที โอ ที การสื่อสารเพื่อคุณภาพชีวิตและสังคม